โอ้โอ้โอ้โอโละเนื้อ,เอ,อ,เอ,อน้องพอรพอนจะพอรอคืนนี้ไม่นอนบ้านพรจะได้ไหมพี่คน บ้านไก่ไม่กล้าศาัยกลัวถูกอุ้มไปตอนพ้อนให้เวลาไม่มากแค่สองสามชั่วโมงโอ้แม่โฉมยงไก่ดำจริงๆน้องพอ พ่อรู้เรื่องหรือเปล่าวพรชอบของข้าวนะเอ่ยหรือไม่รู้เรื่องเลยพี่กลัวไปนอนเฝ้าโยมพระบาล